สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ ลิเวอร์พูลลุ้นตัวโก่งโรแบร์โต เดแซบี้ปฏิเสธต่อสัญญาฉบับใหม่กับไบรตันท่ามกลางข่าวลือว่ากำลังรอฟังข้อเสนอจากสโมสรใหญ่สโมสรลิเวอร์พูลที่ในตอนนี้กำลังใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในการมองกาผู้จัดการทีมคนใหม่เพื่อเข้ามาแทนที่ของเจอร์เก้นคล็อปที่กำลังลาทีมไปหลังจบฤดูกาลนี้โดยในตอนนี้ตัวเลือกแรกของลิเวอร์พูลนั้นก็คือรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมสปอร์ติ้งลิสบอนในขณะที่ทางด้านของโรแบร์โต เดแซบี้ผู้จัดการทีมไบรตันนั้น ถือเป็นตัวเลือกหมายเลข 2 ที่ทางลิเวอร์พูลได้วางเอาไว้ในลิสต์รายชื่อของพวก เขาในเวลานี้โดยล่าสุดได้มีข่าวลือออกมาว่าทางด้านของโรแบร์โต เดแซบี้ที่กำลังตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับลิเวอร์พูลในเวลานี้นั้นได้ทำการตอบปฏิเสธที่จะขยายสัญญากับทางด้านของไบรตันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทางไบรตันนั้นต้องการให้โรแบร์โต เดแซบี้ต่อสัญญาฉบับใหม่ เพื่อเป็นการกันท่าทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปอย่างลิเวอร์พูลและบาเยิร์นมิวนิกที่ตกเป็นข่าวว่ากำลังให้ความสนใจในตัวของผู้จัดการทีมคนเก่งรายนี้เป็นอย่างมากโดยกุนซือชาวอิตาลีรายนี้ได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ให้กับไบรตันหลังสามารถพาทีมนกนางนานทีมนี้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรแห่งนี้และเมื่อวานนี้ตัวของเขานั้นก็ได้ถูกผู้สื่อข่าวตั้งคำถามกับตัวของเขาว่าจะยังคงอยู่ที่ Amex Stadium ต่อไปในฤดูกาลหน้าหรือไม่ซึ่งทางด้านของโรแบร์โต เดแซบี้ก็ตอบกลับคำถามนี้แบบมีดราม่าว่า ในตอนนี้ตัวของผมนั้น ยังไม่ได้ตัดสินใจอนาคตของตัวเขาเองแต่อย่างใดผมจะยังไม่ตัดสินใจอะไรทั้งนั้นในตอนนี้จนกว่าจะได้มีการพูดคุยกับโทนี่บลูมเจ้าของทีมไบรตันผมต้องการพูดคุยถึงทิศทางของสโมสรแห่งนี้ ตอนนี้ผมมีสัญญาเหลืออยู่กับไบรตันอีกพอสมควร แต่ปัญหานั้นไม่ใช่เรื่องของสัญญาแต่ปัญหาก็คือแผนงานและความทะเยอทะยานของสโมสรแห่งนี้ ผมอยากรู้ว่าผู้บริหารนั้นมีเป้าหมายเดียวกันกับตัวของผมหรือไม่ และพวกเขามีวิสัยทัศน์เดียวกับตัวผมสำหรับแผนงานในอนาคตหรือไม่ผมต้องการทำงานให้กับสโมสรที่มีความทะเยอทะยานผมอยากพาทีมไปในจุดที่ดีกว่านี้ แต่ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้บริหารสโมสรแล้ว และก็สิ่งที่ผมต้องการทำนั้นมันก็อาจจะเหนื่อยเปล่าโดยจากบทสัมภาษณ์ดังกล่าวนี้เองทำให้หลายฝ่ายมองว่าโรแบร์โต เดแซบี้กำลังมองอนาคตของเขากับต้นสังกัดใหม่ที่มีความทะเยอทะยานที่จะประสบความสำเร็จและเป็นสโมสรที่ใหญ่กว่าไบรตัน เพราะตัวของเขานั้นก็น่าจะรู้ดีที่สุดว่าไบรตันนั้นสามารถให้ในสิ่งที่ตัวของเขานั้นต้องการได้หรือไม่และการที่ตัวของเขานั้นปฏิเสธที่จะยังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่นั้นก็น่าจะเป็นการรอให้ถึงช่วงตลาดซัมเมอร์และรอพิจารณาข้อเสนอจากหลายๆทีมมากกว่าดังนั้นลิเวอร์พูลที่กำลังเป็นหนึ่งในทีมที่กำลังแสดงความสนใจในตัวของโรแบร์โต เดแซบี้อยู่ในเวลานี้แล้ว และก็ในตอนนี้พวกเขากำลังมีโอกาสที่ดีที่จะได้ตัวโรแบร์โต เดแซบี้เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ ในฤดูกาลหน้าถ้าผู้บริหารลิเวอร์พูลแสดงความสนใจในเรื่องนี้แบบจริงจัง ผู้สันทัดกรณีชื่อดังวิจารณ์การตัดสินใจของชาบีอลอนโซว่าเป็นการตัดสินใจที่ขี้ขลาดพร้อมเชื่อไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะดังพลุแตกแค่ปีเดียวเหมือนกับเลสเตอร์ซิตี้ริชาร์ด คีสอผู้สันทัดกรณีชื่อดังทางช่องบีอินสปอร์ตได้ออกมาแสดงความคิดเห็นส่วนตัวล่าสุดเกี่ยวกับการตัดสินใจของชาบีอลอนโซที่ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดเมื่อช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาและเป็นการสยบข่าวลือทั้งหมดเกี่ยวกับข่าวลือการย้ายทีมของเขาหลังเจ้าตัวออกมายืนยันอย่างหนักแน่นว่าต้องการที่จะอยู่ทำงานที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต่อไปและพาทีมชุดนี้ประสบความสำเร็จให้ได้อีกครั้งในฤดูกาลหน้าเพื่อลบคำสบประมาทว่าผลงานของตัวเขากับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในฤดูกาลนี้เป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์เท่านั้นโดยริชาร์ดคีได้พูดในรายการกีฬาทางช่องบีอินสปอร์ตเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยพูดถึงการตัดสินใจของชาบีอลอนโซที่ไม่ยอมตัดสินใจเข้ารับงานเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนใหม่นั้นว่าเป็นการตัดสินใจของคนที่ขี้ขลาดมากๆใช่ผมกล้าพูดแบบนี้เลยเพราะชาบีอลอนโซนั้นขี้ขลาดจะริงๆเขาไม่กล้าที่จะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงหรือมองหาความท้าทายครั้งใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเขาต้องการที่จะอยู่อย่างสุขสบายและไร้ความกดดันที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและในฐานะโค้ชทุกคนต่างก็อยากที่จะย้ายไปทำงานกับทีมที่ใหญ่กว่าและมีชื่อ เสียงมากกว่าและโอกาสในการคุมทีมลิเวอร์พูลนั้นก็เปิดกว้างสำหรับตัวเขาเป็นอย่างมากแต่เขากลับเลือกที่จะปฏิเสธมันไปผมเชื่อว่าฟอร์มการเล่นของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่กำลังพุ่งแบบสุดๆจนสามารถคว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้นั้นมันเหมือนกับสมัยที่เลสเตอร์ซิตี้เคยสร้างปรากฏการณ์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาได้เมื่อหลายปีก่อนและตอนนี้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็กำลังเป็นแบบนั้นผมขอเรียกโมเดลนี้ว่าเลสเตอร์คูเซ่นนั่นก็เพราะว่าตัวของผมนั้นเชื่อว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะไม่มีฤดูกาลแบบนี้อีกต่อไปแล้ว ในฤดูกาลหน้าและพวกเขาจะกลับไปเป็นทีมระดับลุ้มตัวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเท่านั้นและเมื่อถึงตอนนั้นชื่อเสียงของชาบีอลอนโซนั้นอาจจะ ไม่ดีแบบนี้อีกต่อไปแล้วก็เป็นไปได้ ดังนั้นผมจึงมองว่าการที่ตัวของเขานั้นไม่กล้าเลือกที่จะตัดสินใจย้ายซบลิเวอร์พูลนั้นคือการตัดสินใจที่ขี้ขลาดเป็นอย่างมากและโอกาสดีๆแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วสำหรับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและชาบีอลอนโซไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลไหนก็ตามทีและก่อนที่จะจบเรื่องนี้ผมมองว่าชาบีอลอนโซนั้นได้ทิ้งโอกาสที่ดีที่สุด ในชีวิตของเขาไปเป็นนอที่เรียบร้อยแล้วลิเวอร์พูลและบาเยิร์นมิวนิคถือเป็นทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปและมีศักยภาพเพียงพอที่จะทำให้ตัวของชาบีอลอนโซนั้นก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมระดับแถวหน้าของโลกได้คุณลองมองไปที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาเขาประสบความสำเร็จจากกับบาร์เซโลนาเขาก็ต่อยอดความสำเร็จทันทีกับบาเยิร์นมิวนิก หรือไม่ก็เจอเกนคล็อปที่ประสบความสำเร็จกับบอรุสเซียดอร์ทมุนด์หลังจากจบการพักผ่อนยาวเขาก็เลือกทำงานให้กับลิเวอร์พูลที น่าเป็นทีมใหญ่ในทันทีและถ้าบอกว่าชาบีอลอนโซกำลังรอเป็นผู้จัดการทีมเรอัลมาดริดแล้ว และก็คุณเชื่อหรือว่าถ้าหากฤดูกาลหน้าชาบีอลอนโซทำผลงานย่ำแย่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นคุณคิดว่าเรอัลมาดริด จะเลือกเขาหรือ ริชาร์ดคีกล่าวทิ้งท้าย เทียร์หนึ่งยืนยันทีมจากลีกซาอุดีอาระเบียจะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวโมซาลาห์ ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ และโยฮันบากาโยโกคือตัวเลือกที่ลิเวอร์พูลวางเอาไว้ ในฐานะตัวแทนของโมซาลาห์รูดิเกลที่สายข่าวระดับเทียร์หนึ่งจากสกายสปอร์ตได้ออกมาให้ข่าวความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับนักเตะสองคน พร้อมๆกันนั่นก็คือในรายของโมฮัมเหม็ดซาลาห์และโยฮันบากาโยโกซึ่งนักข่าวรายนี้ยืนยันว่านักเตะทั้งสองรายนี้มีจุดเชื่อมโยงที่เกี่ยวข้องกันและอาจจะเป็นทั้งข่าวดีและข่าวร้ายสำหรับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยรูดิเกเลที่ยืนยันว่าข่าวการย้ายทีมของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้น จะกลับมามีความเคลื่อนไหวที่เข้มข้นอีกครั้งในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ โดยตัวของเขานั้นยืนยันว่าทีมดังในซาอุดิโปรลีกอย่างอันอิติฮัดและอันฮิลาลนั้นต่างก็มีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากที่อยากจะคว้าตัวศูนย์ยืนหน้าชาวอียิปต์รายนี้ไประวมทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ และทั้งสองทีมนี้ก็พร้อมที่จะทุ่มค่าตัวจำนวนมหาศาลมาให้กับทางลิเวอร์พูลได้พิจารณาในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ และการที่ในตอนนี้ลิเวอร์พูลเพิ่งจะได้ริชาร์ดฮิล เข้ามาเป็นผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของสโมสรนั้น ก็อาจจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในอีกรูปแบบที่คาดไม่ถึงก็เป็นไปได้แม้ว่าที่ผ่านมานั้น จะเคยมีข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลพร้อมที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ และเก็บโมซาลาห์ให้อยู่กับทีมต่อไปในระยะยาวก็ตามที ในขณะที่อีกข่าวที่ทางด้านของรูดิเกเลทีได้นำออกมาเสนอนั้น ก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กันเมื่อมีคำยืนยันว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังสำรวจความเป็นไปได้ในการคว้าตัวโยฮันบากาโยโกปีกตัวเก่งวัย 20 ปีจากสโมสร PSV ไอโฮเฟนเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยทางลิเวอร์พูลนั้นตั้งใจที่จะให้โยฮันบากาโยโกนั้นเป็นตัวแทนในระยะยาวของโมซาลาห์ที่มีโอกาสอำลาลิเวอร์พูลไปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้แน่นอนว่าการขาดโมซาลาห์ไปนั้น จะทำให้ลิเวอร์พูลเสียหายเป็นอย่างมาก แต่ทางลิเวอร์พูลนั้นก็เชื่อว่าโยฮันบากาโยโก นั้นจะสามารถทดแทนโมซาลาห์ได้อย่างแน่นอน แต่อาจจะต้องใช้เวลาให้นักเตะรายนี้ได้เติบโตอีกนิด และสำหรับลิเวอร์พูลในตอนนี้ถือเป็นการทำงานที่วัดใจบอร์ดบริหารสโมสร อย่างแท้จริงว่าจะตัดสินใจอย่างไร เพราะมันอาจจะส่งทั้งผลดีและผลเสียได้ในอนาคตแน่นอนว่าการที่ในตอนนี้โมซาลาห์มีอายุ 32 ปีแล้ว และจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าดังนั้นการต่อสัญญาฉบับใหม่ ให้กับโมซาลาห์นั้นคือเรื่องที่ลิเวอร์พูลกำลังคิดหนักทั้งเรื่องระยะเวลาในสัญญารวมไปถึงเรื่องค่าเหนื่อยที่สูงที่สุด ภายในทีมของโมซาลาห์แต่หลายฝ่ายก็เชื่อว่าสภาพร่างกายของโมซาลาห์นั้น จะสามารถลงเล่นในลีกระดับสูงสุดได้อีกหลายปีและการต่อสัญญาฉบับใหม่ นั้นถือเป็นเรื่องที่คุ้มค่าในขณะที่ดินการย้ายทีมของโยฮันบากาโยโกนั้น ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ แต่ในตอนนี้ลิเวอร์พูลยังอยู่เพียงแค่ขั้นตอนให้ความสนใจเท่านั้น และยังไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมทั้งนั้น ดังนั้นดินของบากาโยโกคงต้องรอความชัดเจนในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ